สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราได้มาถึงที่อุบลราชธานีแล้วนะครับ สำหรับ test drive วันนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้เราถึงศาลหลักเมืองแล้วนะครับ มาด้วยรถเทสลาครับ จาก Sakura Auto Sale นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ เราได้การต้อนรับอย่างดีนะครับ จาก ร้านพัฒนาพลังงานอุบลนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเรานะครับ แล้วก็เราขอขอบคุณ ทางพี่ๆน้องๆชาวอุบลมากๆที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับ ทาง Sakura Auto Sale วันนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับที่ให้การต้อนรับเรานะครับ ขอขอบคุณจริงๆ ทั้งที่พักนะครับ การ หา present นะครับ บริษัทพลังงานอุบลที่ หาคนมาแบบ ต้องบอกว่าน้องๆน่ารักมากนะครับ เราเป็นน้องๆที่ เล่นรถเทสลาอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณครับจาก Sakura Auto Sale นะครับ คิดถึงรถไฟฟ้าคิดถึงเรานะครับ 0801564987 สวัสดีครับ